จุดชมวิวอีกที่หนึ่งที่เราสงสัยเราขับรถผ่านมาหลายรอบแล้วผ่านหน้าโรบินสันครับอะไรเนี่ยเส้นบายพาสเนี่ยเราก็จะเห็นไอ้ตัวบนเขาที่เป็นปากแพรกใหญ่ๆแล้วเราก็จะเห็นเหมือนแบบสิ่งปลูกสร้างอยู่ข้างบนอะไรเงี้ยอ๋อมันเป็นจุดชมวิวเขากระชาย
เขากระชายเหรอ
เขากระชายถ้า search ใน Google อ่ะมันใน Google Map มันจะขึ้นว่าเขากระชายก็คือจุดชมวิวของปากแพรกผมว่ามันสวยมากเลยนะเมื่อกี้เดินไปดูแล้ว
เออ สงสัยมานานแล้วอยากจะแวะนานแล้ว
ใช่มันสงสัยจริงมันสงสัยจริงว่าเอ๊ะมันคืออะไรแล้วข้างบนมันมีอะไรมันเป็นยังไงเขาว่าที่นี่ปากแพรก
นี่ อะไรสระอีหายหรือว่ามันไม่มีอยู่แล้วไม่หาน่าจะหาย
หาย ผมกับพี่บีอ่ะไม่เคยขึ้นมานะคือถ้าใครเคยขึ้นมาก็จะรู้ว่ามันวิวมันสวยขนาดไหนโหมันเห็นไปยันอันนั้นวัดอะไรนะที่มีพระขาวๆนะ
วัดถ้ำเขาแหลมป่ะ
วัดใช่วัดถ้ำเขาแหลมใช่ใช่ใช่เห็นยอดของอันนั้นริมน้ำอ่ะ
ใช่ป่ะ น่าจะหอ
พระประวัติป่ะ
พระประวัตินะ
นะ
เออเนี่ยขยายเนี่ยน่าจะหอพระประวัติอยู่
คือแบบมันเห็นแบบแทบจะ คือมันเป็นวิวที่แบบโอ้ Amazing อีกแล้ว
ในอำเภอเมืองนะ
ขึ้นมาหน่อยเดียวประมาณจากข้างล่างนะครับขึ้นมาข้างบนประมาณ1กิโลอ่ะอาจจะมีทางที่มันมีหักศอกนิดนึงก็ระวังกันหน่อยครับเป็นทางขึ้นแต่ก็ไม่ได้ยากมากครับขึ้นสบายๆรถปกติอะไรก็ขึ้นมาได้ครับแค่แบบได้ขึ้นมาแล้วเห็นวิวแค่นี้มันก็แบบโอ้โหสุดๆแล้ว
อ่า เราขึ้นมาตอนประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะพอดีวันนี้มันครึ้มๆแดดไม่ค่อยมี
นะครึมๆไม่ค่อยมี
ถ้าขึ้นมาแบบตอนช่วงเช้าหรือว่า
นะโหน่าจะสวยมากนะ
ช่วงเย็นๆนะ
แล้วก็ช่วงแบบฟ้าเปิดๆอันนี้มันดูเหมือนขมุกขมัวนะ
อ่า
อันนี้คืออยู่ยอดเขาเลยยอดเขาตรงที่มันมีป้ายปากแพรกใหญ่ๆอ่ะซึ่งเราตอนนี้เราก็ตายตาหลับแล้วว่าข้างบนมันคืออะไร
<laughs> เออสงสัยมานานแล้ววันนี้เห็นเอาซะหน่อยวะเอ๊ะแล้วมันมีทางลงไปมันคืออะไรหรือวะ
ใช่สงสัยมานะสงสัยมานะ น่าจะลงเขาแหละน่าจะเป็นทางลงไปเรื่อยๆอ่ะแบบทางฝั่งนี้ก็ให้เดินขึ้นมาอะไรเงี้ยเดินขึ้นได้
อ๋อ
เพราะเราถามคนตรงนี้
เขาก็บอก
ถ้าใครรู้ก็เม้นต์มาหน่อยนะ ว่ามันมีบันไดสีเขียวๆอ่ะเดินลงไปอ่ะ
อ่า ลมเย็นลมเย็นสบาย
ลมเย็นครับลมเย็นโหแล้วถ้ายิ่งตอนเช้าไม่ต้องสืบเลยเนี่ยว่าโอ้โหอากาศคงจะสดชื่นน่าดู
หายากนะที่จะชมวิวนี้ในกลางใจเมืองนะ
ใจกลางเมืองแบบโอ้โหเมื่อกี้พี่บีบอกนะ
เออ กลางใจเมือง
<laughs> ใจกลาง
<laughs> ใจกลางเมืองเออใจกลางเมือง
<laughs> ใจกลางเมืองแบบเราเห็นแบบเมืองแบบทั่วเลยนะถ้าใครมีที่นะครับมีที่แบบที่มัน unseen น่ะที่คนไม่ค่อยรู้จักอ่ะบอกมาได้เลยครับทักมาได้เลยให้เราไปถ่ายของโอท็อปของพื้นเมืองอะไรที่มันน่าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับพวกอาชีพอะไรก็น่าสนใจนะ
อ่า เรียก อ่า
พวกอาชีพแบบชาวบ้านอ่ะคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนครับกับบรรยากาศสวยๆ180 องศาบนยอดเขากระชายหรือที่เขาเรียกว่าเขาปากแพรกนี่ครับแล้วเจอกันบ๊ายบาย